The Moon Witchery สวัสดีค่ะ คลิปคลิปนี้ก็จะเป็นของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ สามถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คนวันศุกร์นะคะ มีความสับสนลังเล ไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะ อืม อาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณอยากพูดคุยวางแผนเอาไว้เกี่ยวกับครอบครัวคนที่บ้านความสุขของคุณนะคะ คนรัก หรือว่าคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ มันจะมีการพูดคุยเจรจาอะไรกันอยู่ ทำข้อตกลงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันยังสับสนอยู่ คุณมีความรู้สึกดี ความรู้สึกชอบ เหมือนอยากเริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในเรื่องการ เอ่อ รักษาความสัมพันธ์ เอ่อ มีการคิดพิจารณาอยู่ว่าจะเอายังไงดีกันแน่นะคะ อืม มีการรอคอยวางแผนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปในทิศทางที่มั่นคง มีการทะเลาะกันก็ได้ ชอบเอาชนะกัน มีอีโก้ใส่กัน มีปากเสียงใส่กันนะคะ เป็นอาจจะเกี่ยวข้องกับ ความผูก ความที่เป็นครอบครัวค่ะ คนในครอบครัวคนรักอะไรอย่างนี้ได้นะคะ อืม นะ เออ มีการคิดพิจารณาชั่งใจตัดสินใจนะคะ เพื่อตัดสินใจแบบให้ความยุติธรรมกับตัวเองอะค่ะ เพราะคุณน่าจะมีเรื่องเจ็บปวดเสียใจค่อนข้างมาก อาจจะเดินหันหลังหรือเดิน ออกมาจากความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า คุณก็ยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยไป ยังปล่อยไปไม่ได้ แต่เหมือนแบบ คุณ รู้สึกว่าแบบมันเจ็บปวดเกินไปที่จะอยู่อะค่ะ คุณก็เลยหันหลังเดินออกมานะคะ ทั้งๆที่ยังแบบไม่สามารถปล่อยไปได้นะคะ โอเค มาดูซิว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคนเกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ สามถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ได้ไพ่รา- ราชาไม้ แปด ไม้แล้วก็สิบเหรียญนะคะ เหมือนไพ่อยากให้คุณโฟกัสในหน้าที่การงานสิ่งที่คุณทำนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ เออ โฟกัสเพื่อความก้าวหน้านะคะ แล้วการเงินความมั่นคงจะมาหาคุณแน่นอนนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ คนเกิดวันศุกร์ สวัสดีค่ะ